ค่ะผู้โดยสารโปรดทราบนะคะผู้โดยสารที่จะเดินทางไปกับขบวนรถนำเที่ยวเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะสามารถมาซื้อตั๋วได้ที่ห้องจำหน่ายตั๋วค่ะเด็กและผู้ใหญ่นะคะราคาเดียวกันค่ะเป็นราคาตั๋วเหมาไปกลับนะคะท่านละ60 บาทค่ะ ขณะนี้นะคะขบวนรถนำเที่ยวนะคะได้ล่าช้ากว่าปกตินะคะ คาดว่าจะมาที่หยุดรถเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะเวลา 10:40 ค่ะ วันนี้รถช้านะคะเนื่องจากวันนี้ขบวนรถไฟนะคะพ่วงตู้มาทั้งหมด 19 โบกี้นะคะ ค่ะผู้โดยสารโปรดทราบนะคะที่นี่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ที่นี่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ขบวนรถที่จอดเทียบอยู่ที่ชานชาลาเป็นขบวนรถท้องถิ่นขบวนที่ 440 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีชุมทางบัวใหญ่ปลายทางสถานีชุมทางแก่งคอยผู้โดยสารที่จะลงจากขบวนรถเที่ยวนี้โปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยนะคะ
โอ้คนเยอะมากวันนี้440คนเยอะมากครับวันนี้ มาเที่ยวเขื่อนป่าสักกันแน่ๆล่ะเป้าหมายจุดเดียวครับ 1041กับ18นะฮะวันนี้ รถ 440นะครับบัวใหญ่แก่งคอยนะครับรถลอดเช้านะครับออกจาก บัวใหญ่ตี 5:50นะครับถึงแก่งคอย 10:45นะฮะ วันนี้มาตามเวลานะครับ ก็บางทีรถจอดนานรอถ่ายรูปก็มีนะเนี่ยถ่ายรูปหน้ารถเลยครับเดี๋ยวสักพักนึงรถใกล้จะออกแล้วก็ตอนนี้คนใกล้ลงหมดแล้วนะ แต่วันนี้เราคนเยอะมากฮะ ท้องถิ่น 440บัวใหญ่แก่งคอยนะครับ ออกจากเขื่อนป่าสักจะอยู่รับส่งที่สถานีแก่งเสือเต้นนะแล้วก็สถานี ป้ายรถ อะไรนะเขาสูงนะแล้วก็สถานีหินซ้อนนะครับ ออกไปแล้วครับพจข 1041พจข 18นะครับ